สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลนะพี่น้อง โอ้ขี้เหล็กเพียบเลย ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ต้นขี้เหล็กพอได้กินนะทุกท่าน ถ้าอยากทำแกงขี้เหล็กก็สามารถทำได้อยู่ สองต้นนี้กินแบบเหลือๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปส่องไปดูนะ ครัวบ้านพี่บ่าวก่อน ไม่ต้องมาไม่ต้องไปมานะหยุด ไปกลับไป เออ ไปเลย ไป ไม่ต้องไปหาเรื่องเขา ไปไปกลับไปยังหมา เออ นี่นะทุกท่าน คำว่าหยุดเนี่ยไอ้หลงมันจะรู้นะฮะว่าไม่ให้ไป เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตดูครัวบ้านพี่บ่าวนะทุกท่าน ว่าเป็นยังไง โอ้ไม่เคยเห็นบ่หมา ตามมา มา เออมา ดำ <laughs> มายูยี่ เอ้า เอ้า โอ้ไอตัวนี้โอ้ดูหมาดีอกดีใจโอ้โหหมาเพียบเลย
อย่างคือ
โอ้โห ไอ้ไรนี่
ไปว่า
โอ้โห
เสริมไม้ใหม่ไม้ห่างห่างเกิน
ฮะ
ไม้ห่างเกิน
ไม้ไม้ไหนไม้นี่เหรอ
เออไม้
นี่นะ เอ้าจะจะเสริมอีกบ่
ไกล
จะใส่นี่อีกบ่
ใช่
บ่
ใช่ ทีเลย
โอ้
นี่เฮ้ย
โห
อายุเสริมเลย
เพื่อ
ห่างกันมันไม่ชอบ
อ๋อห่างห่างเกินไม่ชอบ
ครับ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 
โอ้อันนี้ก็ต้องก็ต้องเอาออกอีกดิทั้งนั้น
เดี๋ยวเสริมเลยนี่พาดดีเลย
อ๋อ อ๋อนี่พี่บ่าวอยากเสริมเองหรือว่า ยังไง
ดูตาเสริม
โอ้
เออ
แต่แต่สำหรับผมว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าบ้านค่อยนะ หนักกว่านี้อีก เจ้าไปดูบ้านค่อยดิห่างกว่านี้อีก
มันมันดูมันไม่สวยไง
อ๋อมันดูไม่สวย
เองก็ไม่สวยด้วย
พยายามพยายามมาเก่งเรียกแล้ว
ฮะ มัน
เขาชอบแบบทีหน่อย
อืมอ่าแล้วแต่
เดี๋ยวไม้มีเยอะอยู่
มาเยอะมีเยอะ
อ๋อไม้เพียบ
ไม้ยูคานะ
โอ้ ไม้ยูคา โอ้เอาเอาเสริมไป โอ้ พอพอแล้วบ่นี่ของที่ซื้อนี่
ซื้อ
โอ้ไม้ แผ่นแผ่นกี่บาทนี่ แผ่นกี่บาทนี่
มันไปร้อย
ตับแปดร้อยเลยบ่
สิบแปดเนี่ย
สิบฮะ
สิบแปดนั่นน่ะ
ตับหนึ่งแปดร้อย
เออ
อันนี้เป็ด
ใช่ไหม
พันหกได้เนาะสองอันนี่
เออ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ฮะ
ไปร้อยเจ็ดสิบบาท
หมดหมดนี่นะ
ไม่ตัวตับหนึ่งมันสิบแผ่นอ่ะ
อยากได้ตังค์ตังค์ไปร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อตับหนึ่ง
อืม
โอ้แพงเนาะ
เออมันก็ไม่แพงสิบแผ่นนั่นน่ะ
มัน เออตับหนึ่งมันแปดร้อยมันก็แพง
ราคามัน
เออก็มันก็ตก
ตับเส้นเส้นสิบแปดสิบบาท
ตกเส้นหนึ่งแปดสิบบ่
อืม
โอ้
กล้องมันไม่ได้ทำไมมันนั่นมันได้เลย
โอ้แพงอยู่ด้วยเนาะ
กองกับสีตัวกันกองกับสีแดงเจลี่เลย
โอ้
ตีกันที่คือ
อืมสีขาว
เออที่กล้องที่โลกขึ้นเหรอ
และซีโอเกี่ยวกับถือ
เออ
เอาที่สักเก้าแรกเป็นร้อยมือกัน
อืม
ในอะไรพยุงพยุงแดง
อืม
เออมันเคลือบกันสนิมกันรามเลยก็บอกไงกล้ามมัน
กับสัตว์ท้องมันปี
ไปโลนั่นไป
เออ
อืม นี่นะทุกท่านโอ้
อืม อันนี้ก็
เมื่อวานได้ฝั่งนี้อันนี้ก็เสริมไม้อีก
เห็นไหม
โอ้ไม้ทาเคลือบแล้วบ่นี่
ไหน
นี่
เดี๋ยวยังยังใส่เพราะตัวที่เราจะยิงข้างนอกก่อน
โอ
ทีนี้จะเสริมตาเสริมอยู่
้ โอ้
อืม
ทาเคลือบ
อืมทาสีสักทอง
อืม
ไม่ใช่สักแป้ง
อืม
สักทอง
พี่บาจะได้ไหน
ฮะ
พี่บาจะได้สักเออมีอะไรวัน
สักทองมาสวย
เออได้เยอะจะได้สุดท้ายยายชนะ
เออ เออ
ได้สักแดง
อืม
มือสักแดง
อยากได้สักแดง
สักทองเลย
พี่บ่าวอยากได้สักทอง โอ้เอา
อืมเรียกว่าสักทองไง
โอ้สวยงามเจ้าอยู่ ได้อยู่ เออถ้าเสริม
มีพวกอยู่
เสริมไปอีกเนาะเอา
เก่งเร่ง
ห่างห่างมัน
อ่า สรุป ยังไงต่อประตูประเตออะไร
ยังตัวยังยังตัวยัง
ยังไม่คิด
อ่า นี่ก็ระเนยยังบนเนี่ย
เออ อันนี้อันนี้ก็จะเสริมไม้หมดเลยบ่รอบเลยบ่ทีนี้
กันเนี่ย ใช่แล้วเสริมเสริมหมดเลยแล้ว
โอ้
ตัดผ่าไม้ก็เสริม
เออ เออ
ไม่ยากแล้วมั้ง
ไม่ยากเสริมนะ
เออ
เออ
มันดูมันจะแข็งแรงกว่าไง
มันแข็งแรงแล้วก็ปึงมัดไปอีก
ใช่น็อตเออน็อตก็
เรื่อยนะแต่ละวันไปเรื่อย
เออ
ไปเรื่อย
เออ
มีก็เนี่ยช่างช่างใหญ่มาตีมีทำไมก็จบจบเลยแหละ
ฮะ
มาไม่มาเชยมาตีเลย
ตีอะไรอะ
ไม้เสือไม้นี่แหละ
ตีว่ามันทีเกิน
มันหักก็เดี๋ยวไก่บินชนจะมันจะแตก
ฮะ อ๋อไก่บินชนมันจะแตก
เออ
โอ้นี่บอ
เออ
เออก็
แต่ก็ยังไม่แตกหรอกตัวหมูยังไม่แตกหรอก
อ่าแต่ว่าบ้านบ้านบ้านผมมันห่างกว่านี้
เออนั่นแหละ
บ้านจะไปดูดิบ้านผมนะห่าง นี่น่าจะประมาณนี้แล้วถึงบนเลยนะมั้ง
เออนั่นแหละ
เออห่างแต่ว่ามันมันเป็นแผ่นใหญ่เลยของก้อยเนี่ยยาวเลย
เออ
เออน่าจะ ห่างกว่านี้เยอะเลยแต่ว่ามันก็มันก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยไปยุ่งกับมันอ่ะนะ
ได้
แต่ว่าถ้าเสริมได้ก็ดีมันแข็งแรง
แข็งสวยนะ
มันสวย แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ เหมือนบ้านก้อยก็
ไม่ต้องคิดเลยแต่ที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ไม่อยู่เฉย
แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เหมือนบ้านค่อยแหละจนป่านนี้มันก็ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลย
เออ เออไม่เป็นไรเออ ทำไปเลย
ว่าว่าง่ายๆต่อให้เสริมแค่ไหนถ้าคนมันทุบถ้าคนมันงัดอ่ะมันไม่อยู่หรอก
แต่โจรอยู่เลยเนาะ
เออ อ่ะเราเราเราทำกั้นเอาไว้เนี่ยเพื่อให้เครื่องหมายรู้ว่าข้างในเนี่ยห้ามเข้าไปนะ
เออ
ถ้าคุณยังงัดเข้าไปก็มัน
ผิดแล้ว
ถ้าถ้าโจรอ่ะยังไงมันก็งัดได้ขนาดตู้เซฟเขายังงัดได้
ธนาคารเนาะ
เออ
เออ
ใช่ไหมล่ะ เออไม่อยู่หรอกเท่านี้นะถ้าถ้าโจรมันจะเข้านะ
เอาสวยเอาในในสวนเนี่ยแกได้
เออถ้าถ้าเน้นสวย
เออ
ก็โอเคอยู่
เออดูฮา
แต่ถ้าเน้นแข็งแรงนี่ก็อู้ยังไงก็ไม่รอดถ้าโจรจะทุบนะ <laughs> อ้าวยังไงต่อทีนี้
ก็
ฝั่งนี้
เออปิดอ้อมก่อนอ้อมก่อนเลย
อ่าวันนี้
ต้อง ต้องเสริมไม้ก่อน
วันนี้เสริมไม้พอ
เออ
แล้วก็ค่อยยิงทีหลัง
เออ เสริมไม้น่าจะไม่ยากหรอกหาไม้แล้วก็ใส่เลย
อ๋อ หาแล้วก็ใส่มัน
เออก็ยากกว่ายิงเนาะ
ยากอยู่
เออ
แล้วเลยซื้อมึงเกมอะไรเนอะ
อืม
ก็แรงเกมก็ได้มือซื้อกับพุ่นนั่นอันอันต้องซื้อเด็ก
เออเออเสริมช่อง
อืม
อันเปิ้งนะครับ
ช่องใหญ่อะ
เสริมแต่อันนี้บ่หันเล็กใหญ่เนี่ยบ่
ตั้งตัวนะตั้งตัวนะต้องต้องไป
เสริมช่องเล็ก
อ๋อเสริมแต่โน้นบ่
ตั้งทำนะตรงโน้น
เออ โน้นโน้น
เออ
มันยาวไงแม่เราดูมัน
เออ
ใหญ่ยาวเลยเนอะตัวยาวเลยมันดีมาก
เออเอาแล้วไม้สักทองเนี่ยใส่ตรงไหน
หลัง
หลังโน้น
เออตัวใหญ่อะ
หลังโน้นอ่ะ
เออ
เอาไหนว่าตอนแรกก็จะเอา ไม้ยูคา
เพราะมัน
ไอ้นี่เอา
ไปจะมามันช้า
คือ
คนใจร้อนคนใจร้อนนะเนอะ
มันยังไงมันต้องหาคนพาย
ต้องหาคนพายอีก
เอานี่เลยแหละใส่เลย
เออ โอ้สรุปแน่เอาลายสวยซะด้วยไปไว้หลังเลย
เออจะว่าอะไร
เจ้ามา
มันจะมีใครเห็นไหมล่ะล่ะ
มีก็มองฝั่งโน้นนะ
โอ้ย
เรียกว่าจะ
แสดงว่าอยากดูนี่ต้องเดินไปฝั่งโน้น
เออไอ้ดูนี่เห็นแล้วนี่นะอะไร
แสดงว่าใจมันจะเอาไม่ ไม่นะนะไม่
เออ
เอาที่จะซอยเอาไปไปไปถึงโน้นแล้วโอ้ยมันซ่าว่ะใจคนใจร้อนใหญ่
การมาทุบไงสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยนะสี่ร้อย
อืม เออ
ตามมาทีละกว่าบาท
เออตับละสี่ร้อย
ก็ไม่เพลงเท่าไหร่เขา
เป็นซอยไม่ซอยไม่มดมือมดปีใหญ่คนเป็นคนใจอ่อน
ตับ สรุปตับตับละสี่ร้อยไม่ใช่ตับละแปด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
เออ
เออ
ทีละกว่าบาท
พอตัวนั้นมันก็ผ่าครึ่งไงตัวนั้นตัวเล็กไง
ตัวใหญ่ตับละสี่ร้อย
เออตัวเล็กไปไปร้อยมันก็ผ่าครึ่งตัวใหญ่ก็กันเลย
เอาเหรอเอา
มันราคาเนาะ
มันนึกว่านึกว่าตับละแปดร้อยเมื่อกี้นี่
ไม่ไม่ตัวเล็กตัวเล็กเป็น
ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กแปดร้อยอ๋อโอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่สี่ร้อย
เป็นร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อโอเค
เออ
ตัวใหญ่มันสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยสิบบาทนั่งบอกมีโกยแล้ว
เออ เออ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 โอเค
จะผ่าผ่าครึ่งเขาคิดอีกเท่าอีกเท่าตัวหรือเปล่า
ฮะ
ยายไหน
ฮะ
เนี่ย
ข้างข้างหน้านี่ยายยายบางเป็นมาแล้วเดี๋ยวนี้เลย
เออว่ายังไง
จะเอาลูซิ่ง
ฮะ
เอาลูซิ่งที่เขาทำเป็น
อ๋อที่เขาทำสำเร็จแล้วนะเป็นเหมือนนั่นนะข้างหน้านี่นะ
เออ ใช่
เป็นประตูเลื่อนเลย
ใช่
เรื่องมันติดต้องมันโหนกมันโหนก
เม็ดละร้อยห้า เม็ดเม็ดละห้าสิบห้าบาท
ทำไมไม่ซื้อของเขามาเป็นล้อมาเลยทีเดียวเห็นไหมตัวโชว์เขาน่ะ
ไม่ไม่เขามาขายเขาโชว์เฉย
<laughs>
ไม่ใช่ตามนี้นี่
เออ เออ
ทีนี้
ไม่เขาเขาโชว์เซอร์
เดี๋ยวเราจะเป็น
เออ
ยายพานุ่งมาบ้านเลยนะ
ยาวเลย
แต่อ่ะแล้วแล้วแล้วจะทำยังไงยาวเอาเขายาวได้หรือเปล่าล่ะ
ไอ้คนนี้นะเป็นตัว
ยาวได้เลยดึงมานอกเลยนี่
ไป
ฮะ
ลูกนอกเลยนอกเลย
ไหน
ฮะ
ตามต้องการ สามเมตรก็ได้สามเมตรก็ได้
เออ อ๋อได้หมด
ได้หมด
เออ
โอ้
ทำแล้วเมื่อวานนี้ เม็ดละห้า
อ๋อ
เม็ดละห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าบาท
เมตรละห้าสิบห้าบาทมันก็ใช้ไม่กี่เส้นนะ
แพงกันเนาะ
เดี๋ยวนับก่อนประมาณกี่เส้นนี่
มันใหญ่นานนานนะ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้มันใหญ่ขนาดนั้น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาใส่ใส่ใส่
ประมาณประมาณสิบสอง
ไม่ได้ไม่ไม่พอ
เอายี่สิบ
สิบ
เอาสิบห้ายี่สิบ
สิบห้าสิบห้า
วันยี่สิบตัวเลย
โอ้เกิน
เออ
ติดกันเกินเอาเท่านี้ ห่างๆกัน
มันเล็กกว่านี้นะมันใหญ่กว่านี้แผ่นนั้นอ่ะ
ประประมาณนี้ อ้าวมันใหญ่กว่านี้ เราใช้ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงยี่สิบหรอก
ไหน ไหนสัมตู้เลยปูตูสำนาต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 ู
เออ เออ
ทำกี่เละ
เดี๋ยวบอกทำทำเป็น
มันอ่ะมันเล็กไหน
เออ
เรื่องเรื่องข้างนอกเลยเนาะนั่นก็ไม่ได้หรอก
อ่ะมันเล็กจะทำตู้ใหม่ไหน
นี่นะทุกท่าน
ตัดสินใจแล้วเอาเอ็น
แผ่นอลูซิ่งแบบ อ่าแบบระแนง
นี่ตัวนี้เป็นมันเรียม อืม
เออ
อ่าที่เขาชอบเขาเขานิยมเอาไปทำรั้วบ้านอะไรแบบนั้น
ทำสำเร็จแล้ว
เออสวยอยู่
มันเบามันเบาดีมันมันเบา
เออมันเบามันเหมาะกับการทำประตูอยู่
แข็งแรงกว่านี้
เออ มัน มันก็โอเคอยู่แหละ
แข็งแรงรู้ใจมันรู้สิ่งคิดลงลงมาลงน้องผมเด็ก
มันไม่หัก
อืม
น้องตัวรู้สิ่งนั้นนะ
แต่โจรกันไม่ได้โจรมันก็ขนาดเขา
โอ้ย
โอ้ยมันจะมีโจรที่ไหนล่ะ
อะไรกับกันมาได้แล้วโจรเนาะ
เออโจรมันกันไม่ได้หรอก
กันเพื่อว่ามันดูสวยงามแล้วก็
บ้านบ้านใครถ้าจะเข้าก็เอา
ตีตีเอา
คอนตีมาตีกระจกมันก็แตกแล้ว
ว้า
เอาตีตีตีเอา
เออแต่ว่าถ้าทำขนาดนั้นก็ มันมันก็ไอ้นี่ไม่ได้แหละ
ขโมยขโมยแล้ว
เออมันไม่มีหรอกใครจะมาทุบบ้านเรา
โอเคนะครับผมก็มาคุยเรื่อง ห้องครัวนะครับผม
ฮะ
รอสวัสดีครับ
วางแผนไว้แล้วว่าจะเอาลูกซิ่งมาเก็บประตูนี่
เออเบื้องต้นก็
เบา
ข้างบนนะระแนงบ่ทักบ่
ในตัวเรือมีเสียดอยู่
โอ
เสียดดีเลย
โอเคสวยงาม อืม
ในกับลูกไปเรียบในในโจทย์เรียนไหม
รูรา อืม
เจิงเจิงเจิงให้ไปเล่นไหม
สามแผ่นเลยบ่
ได้
ข้างๆนี่นะ
เออเรื่องยามันนะ
โน่น
อ่
ถ้า
ฝั่งโน้น
า
สองแผ่นบ่พอเด้อลูก
อ๋อสองแผ่นอ่ะ
พอซื้อไหม
เออ
อาจจะไม่พอเนาะสามพอดีเนาะ
พอเป็นเล็กอ่ะ
สาม
สามนี่อาจจะเหลือ
สามเหลือแล้วสามน่ะนะ
เหลือนิดหน่อย
เออ
ไม่เหลือเป็นเล็กนะไม่ต้องติดมา
อืม
ไม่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 ใหญ่นะ
เออหกสิบแผ่นตักตักหน่อยบุญตัก
เอาเจ้าเอาแผ่นเล็กบ่
เออ
เออ
เอ้าทำไมไม่ซื้อแผ่นใหญ่
ไม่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 
เป็นเล็กสวยกว่า
ที่อีกก็
อ๋อ อ๋อแนวตั้งเอา
เออเออตั้งขึ้น
อืม
อ๋อโอเคโอเค
เลย
มีช่องโชว์ไม้ด้วย
เออเอา
ลึกลึกลึกหมดแล้ว
นี่แนวขั้นเอา
พอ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 เหลือตัวนี้ติดไปตาเล่ากัน
สวยงาม อืม
เอาครัวไปเลย
วางแผน
ครัว
อย่าไปคิดชื่อด้วย
เรื่อย
เออ
เรื่อย
ไปเรื่อยๆไม่มีแผน ไม่มีแบบไม่มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลุ้นตัวข้างในจะมีเด่นอยู่
ได้
อืม
แต่วันนี้ไม่รู้นะยังไม่รู้นะแต่
ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆนี่ก็พัก
เหนื่อยก็พัก <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ตอนนี้
ในงานโน้นตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับ
ห้องนี้จัดการหรอก
เนี่ยงาน